พล็อตสำคัญของเรื่องมันก็มาขมวดกันนิดหน่อยว่าเยบารอนเนสเนี่ยแท้จริงแล้ว เป็นคนสังหารแม่ของเธอแม่เดินทางไปที่คฤหาสน์แห่งหนึ่งเพื่อจะขอยืมเงินจากผู้มีพระคุณเนี่ยแต่บารอนเนสสังหารแม่ของเธอทิ้งด้วยการใช้นกหวีดเป่าเรียกหมาเดเมเชียนกระแทกแม่ของนางเอกตกหน้าผาเสียชีวิต ชวนคุยหนังมันๆแบบตาดูหูฟังและบอกต่อ ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็นกับผมกู้ คูลเลอร์ลิส ใน Show Time Podcast เอาละครับสวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ คูลเลอร์ลิส และนี่คือรายการ Show Time by Mission to Pluto ครับรายการที่เราจะหยิบยกหนังที่ผมสนใจหรือว่าผมมีโอกาสได้ดูนะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนำมาพูดคุยกันนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้หนังที่ผมหยิบยกขึ้นมานั่นก็คือ Cruella เป็นภาพยนตร์ เอ่อจะเรียกว่า คนแสดงเป็น live action นะเป็นคนแสดงที่มีการนำเอาการ์ตูนตัวละครจากการ์ตูนคลาสสิกของดิสนีย์ เอามา สร้างเป็นภาพยนตร์ให้ทุกคนได้ชมกันโดยที่เราก็จะได้ รับรู้อะไรเกี่ยวกับแง่มุมของตัวละครนั้นๆเนี่ยที่มีความแตกต่างกันไป ส่วนจะเป็นรายละเอียดอย่างไรนั้นก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารายการก็เช่นเคยอย่างที่ผมเคยแจ้งเตือนกันในทุกๆตอนสำหรับใครที่อยากจะรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้อยากจะเสพอรรถรสของหนังด้วยตัวเองเต็มๆทั้งหมดก็ขอให้หยุด podcast ตอนนี้เอาไว้ก่อนแล้วก็กลับมาคุยกันในส่วนของคอมเมนต์นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Cruella เนี่ย เอ่อเป็นภาพยนตร์ที่นำเอาตัวละครจาก การ์ตูน หนึ่งร้อยเอ็ด Dalmatian หรือว่าหนึ่งร้อยเอ็ด สุนัขพันธุ์ Dalmatian นะซึ่งก็เป็น การ์ตูนที่ค่อนข้างจะเก่าแล้วของดิสนีย์นะครับซึ่งก็ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยฉายเนี่ยครั้งแรกปีหนึ่งเก้าหกหนึ่งนะเก่ามากๆแล้วก่อนที่จะมาเป็นตัวเวอร์ชั่นปัจจุบันของ Cruella เนี่ย ก็จะผ่าน เวอร์ชั่นที่เป็นคนแสดงจริงๆมาแล้วหนึ่งครั้งน่าจะประมาณปีเก้าสี่นำแสดงโดยเกล็นโคลสนะครับก็เป็นดารารุ่นใหญ่เจ้าบทบาทแล้วก็ตามสไตล์การ์ตูน หนังจากการ์ตูนของดิสนีย์ก็จะแน่นอนจะต้องมีความแบบว่า เป็นเด็กมีความใสมีความน่ารักนะ มีความสนุกชวนหัว ต่อให้มีความรุนแรงก็ไม่รุนแรงแบบเอาเป็นเอาตายนะก็จะเป็นรุนแรงระดับหนึ่งแบบพอขำๆเพียงแต่ว่า ในระยะหลังเนี่ย ผมมองว่าดิสนีย์มีการ ปรับตัวเองเยอะนะครับนอกจากการแบบ take ชาวบ้านเขามาเยอะแยะไปหมดมาวงมาเวลอะไรแบบนี้นะก็จะมีความ ดูแล้วเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความมาชัวร์มากขึ้นนะก็จะสังเกตเห็นได้จากว่าหลังๆเนี่ยเราก็เห็นการที่ดิสนีย์นำเอา การ์ตูนที่เป็นที่รู้จักเป็นนิทานสำหรับเด็กผู้หญิงในหลายๆเรื่องเพราะเพราะว่าเจ้าหญิงดิสนีย์มันมีชื่อเสียงที่โด่งดังมานานแล้วนะครับ นำมาทำเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ใหม่ๆอ่าเราได้มีโอกาสเห็นอย่าง Beauty and the Beast หรือว่าเจ้าหญิงนิทราอะไรเงี้ย Sleeping Beauty และในคราวนี้ก็มาถึงเรื่อง หนึ่งร้อยเอ็ด Dalmatians บ้างนะแต่ว่า ในเรื่องราวครั้งนี้เนี่ยมันคือการตีความตัวละครตัวใหม่ ซึ่งดิสนีย์เคยทำในลักษณะนี้มาแล้วนะกับ Maleficent นะครับซึ่งเป็นตัวละครแม่มดผู้ร้ายในจักรวาลของเจ้าหญิงนิทราอ่าทีนี้ Cruella เป็นตัวละครผู้ร้ายผู้หญิงนะจาก หนึ่งร้อยเอ็ด Dalmatians นั่นเองนะครับเท้าความมันสักเล็กน้อยว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย Cruella จะเป็นดีไซเนอร์นะครับในในเวอร์ชัน original การ์ตูนจะเป็นดีไซเนอร์ที่ ไม่ได้มีภูมิหลังอะไรมากมายก็จะเป็นคนที่หลงรักลายจุดขาวดำ นะก็จะชอบแบบทุกอย่างแบบ two-tone สองสีขาวและดำ และด้วยความหลงไหลของเธอเนี่ยเธอก็เลยรู้สึกว่าอยากจะออกแบบสุดยอดเสื้อผ้าที่มีลายเหมือนสุนัขดัลเมเชียนคือเป็นจุดขาวจุดดำวัสดุและวัตถุดิบที่จะต้องนำมาใช้เนี่ยในการสร้าง ชุดเสื้อผ้าแบบนั้นน่ะคือ ขนสัตว์นะและในโลกนี้ก็ไม่มีขนสัตว์อะไรที่จะเหมาะสมไปกว่า ดัลเมเชียนแล้วนะเพราะว่า แล้วต้องเป็นลูกหมาด้วยนะเป็นหมาโตไม่ได้เพราะว่าโตขึ้นมาแล้วขนจะหยาบหรือจะสั้นหรืออะไรแบบนี้แต่ถ้าตอนที่เป็นลูกหมาเนี่ยจะมีขนปุกปุยนะครับ ก็ เธอก็เลยทำการ ลัก ลักพาตัวลูกหมาในอันนี้คือในภาพยนตร์เก่าๆนะ original นะลักพาตัวลูกหมาเพื่อที่จะถลกหนังแล้วก็เอามาทำเสื้อผ้าอาภรณ์นะซึ่ง ผมคิดว่าในช่วงหนังยุคเก่าเนี่ยมันมีการพูดถึงประเด็นนี้เพราะว่ามันมีกระแสพวกต่อต้านเสื้อขนสัตว์ชนิดต่างๆนะเพราะว่ามันเป็นการทารุณสัตว์อะไรทำนองนั้นนะก็มีการหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมามันก็สอดคล้องกับสังคมและวัฒนธรรมของยุคสมัยนะครับ แต่สำหรับครูเอลล่าในยุคปัจจุบันผมบอกแล้วว่ามันมีการทำในลักษณะเดียวกับ Maleficent นะ Maleficent ที่เราเห็นว่าเป็นแม่มดเป็นผู้ร้ายเนี่ย พอถูกนำมาเป็นหนัง และมีการตีความใหม่ ในโลกยุคสมัยปัจจุบันที่ เราไม่เห็นสีขาวดำชัดเจนเหมือนเมื่อก่อน อ่าถ้าดูนิยายสมัยก่อนนะครับดู วรรณกรรมสมัยก่อน โลกมันถูกแบ่งเป็นธรรมะอธรรมค่อนข้างจะชัดนะอย่าง Lord of the Ring ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือตัวพระเอกก็คือพระเอกผู้ร้ายก็คือผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้มีมิติอะไรเยอะ แต่พอในวรรณกรรมยุคหลังนะครับมันก็จะมีการทำให้ตัวละครเนี่ยมันมีมิติมากขึ้นคนที่เราเห็นว่าดีบางทีก็ไม่ได้ดีคนที่เป็นผู้ร้ายมันก็อาจจะมีเหตุผลหรือเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทำไมเขาถึงจะต้องเป็นผู้ร้าย เราเห็นตัวอย่างชัดเจนมากใน Maleficent Cruella เองก็เช่นกันเป็นการเล่า Original Story ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ โตมา โดยมีคุณลักษณะของความเป็นกบฏอยู่ในตัวนะครับเอาตั้งแต่ทางกายภาพเลยเนี่ยเธอก็เป็นคนที่ดูประหลาด ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ประหลาดเท่าไหร่เกิดมาแล้วมีผมสองสีโดยธรรมชาติไม่ได้ย้อมนะก็คือครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งดำ แล้วก็จะเป็นเด็กที่สุดมากคือแบบ ไปโรงเรียน ชอบอะไรที่แบบแหกกฎแหกข้อมีความแตกต่างไปทะเลาะกับชาวบ้านเขาถ้าเกิดว่ามีใครที่ไม่ยอมรับหรือว่าเห็นว่าเธอแปลกประหลาดแต่อย่างไรก็ตามเธอก็ได้รับการเลี้ยงดูจากคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวซึ่งก็เป็นคุณแม่ที่ดีแล้วก็ support เธอทุกอย่างนะก็เป็นคนน่ารักแล้วก็พยายามที่จะทำให้เธอเนี่ยอยู่ในร่องในรอยเข้ากับสังคมได้นะครับ ตัวครูเอล่าเองเนี่ย ไม่ใช่ชื่อที่แม่ตั้งให้นะ แม่ตั้งชื่อให้ว่าเอสเตลล่า ก็จะ แม่ก็จะวาดฝันให้เอสเตลล่าเนี่ยเป็นร่างเรียบร้อยน่ารักของลูกสาวของเธอแต่พอเหมือนกับมีเรื่องให้ปี๊ดมีเรื่องให้วีนมีเรื่องให้เหวี่ยงก็จะกลายร่างสองก็คือร่างครูเอลล่าซึ่งเป็นร่างที่เป็นที่เรารู้จักแล้วก็เป็นชื่อหนังในภาคนี้นะครับตัวครูเอลล่าหรือเอสเตลล่าในวัยเด็กเนี่ยด้วยความที่มีมีวิญญาณกบฏนะครับก็จะสร้างเรื่องก่อเรื่องเดือดร้อนวุ่นวายอยู่เป็นประจำจนทำให้ต้องถูกไล่ออกจากโรงเรียน นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่ของเธอและตัวเธอเนี่ยจะต้องย้ายเมืองนะครับจาก ชนบทแห่งหนึ่งซึ่งผมไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะถ้ามีในหนังก็ขออภัยนะจากชนบทแห่งหนึ่งเข้าสู่เมืองใหญ่ซึ่งเป็น setting ของหนังเนี่ยคือลอนดอนประเทศอังกฤษ แล้วการมาครั้งนี้เนี่ยมันจะต้องใช้เงินคนเราย้ายบ้านก็ต้องใช้เงินแม่ของครูเอล่าก็เลยแวะ หา คนคนหนึ่ง นะครับซึ่งเขาอยู่บ้านหลังใหญ่โตมหึมาเป็นปราสาทราชวังกันเลยทีเดียวก็น่าจะเป็นเศรษฐีร่ำรวยแวะเพื่อขอยืมเงิน แต่ปรากฏว่าแม่ของเธอถูกจะบอกว่าถูกก็ไม่ได้เพราะตอนนั้นครูเอล่ายังไม่รู้ แม่ของเธอ ไปตกหน้าผาตายที่คฤหาสน์หลังนั้นนะคฤหาสน์สร้างอยู่ริมหน้าผา แล้วแม่ของเธอก็ไปพลัดตกหน้าผาตายหลังจากที่คุยกับ หญิงสาวที่ดูเหมือนจะเป็นเจ้าของคฤหาสน์นั้นนะครับ ครูเอล่าในวัยเด็กด้วยความที่ ตื่นตระหนกตกอกตกใจ นึกว่าการที่เธอเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นเนี่ย อ่ามันเป็นการฝ่าฝืนกฎนะก็เลยหนีนะครับหนีหัวซุกหัวซุนกลับมาถึงเมืองลอนดอนจนได้นะถึงจะหนีมายังไงก็ตามแต่ก็เข้าสู่เมืองลอนดอนจนได้ จากวัยเด็ก เวลาก็ผ่านไปรวดเร็วสิบปี ครูเอล่าก็โตขึ้นมาจากความฝันเดิมที่อยากจะเป็นดีไซเนอร์เหมือนแม่นะครับแต่ไม่มีโอกาสต้องใช้ชีวิตเป็นนางโจร นางโจรก็ลักเล็กขโมยน้อยเอ่อเห็นของมีค่าก็ฉกฉวยอะไรทำนองนี้นะไปรวมตัวกับแก๊งเพื่อนอีกสองคนเป็นเด็กผู้ชายนะครับก็อยู่กันจนโตนั่นแหละจากเด็กๆก็กลายเป็นวัยรุ่นเพื่อนๆของครูเอล่าชายหนุ่มสองคนเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ย น้องสาวน้องใหม่ของเราเนี่ย น่าจะมีฝีมือน่าจะเก่งแล้วก็มีความฝันที่ที่ดีกว่านี้ที่ทำไมจะต้องมาใช้ชีวิตเป็นเป็นนางโจรไปวันๆก็เลย พยายามที่จะพาเธอไปทำงานอยู่ใน ผมใช้คำว่าห้องเสื้อนะคือคือคือมันให้ความรู้สึกโบราณดีมันจะเรียกว่าเป็น ถ้าถ้าเปรียบแบบยุคปัจจุบันก็น่าจะเรียกว่าเป็นแบรนด์แบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งนะซึ่งเจ้าของเนี่ยคือบารอนเนสนะครับ บารอนเนสเนี่ยคงไม่ใช่ชื่อจริงอ่ะเป็นคำศัพท์ก็คือบารอนแต่บารอนที่เป็นผู้หญิงก็เลยกลายเป็นบารอนเนสนะครับก็เป็นชั้นระระดับชั้นขุนนางของทางฝรั่งเขาระดับหนึ่ง ตัวบารอนเนสเนี่ยก็เป็นผู้นำแฟชั่นอ่ามีความแบบว่า มีความเป็นรอยัลตี้แบบมาแล้วฉันคือผู้สูงศักดิ์ฉันคือผู้นำฉันรู้ดีฉันเลิศฉันสวยฉันเท่ฉันเก่งนะเป็นผู้นำวงการแฟชั่นอย่างแท้จริงซึ่งแน่นอนตัวครูเอล่าก็อยากจะทำงานด้วยแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปทำงานด้วยนะแล้วทางตัวบารอนเนสก็เห็นแวว แล้วเธอก็เริ่มไต่เต้าขึ้นมานะครับเริ่มไต่เต้าจน กลายเป็นมือขวาของบารอนเนสในที่สุดพล็อตสำคัญของเรื่องมันก็มาขมวดกันนิดหน่อยว่าเยบารอนเนสเนี่ย เป็นคน แท้จริงแล้วเป็นคนสังหารแม่ของเธอเพราะว่าวันที่ แม่เดินทางไปที่คฤหาสน์แห่งหนึ่งนะ เพื่อจะขอยืมเงินจากผู้มีพระคุณเนี่ยจริงๆแล้วผู้หญิงคนนั้นคือบารอนเนสแล้วแม่เนี่ยทำงานให้กับบารอนเนส แต่บารอนเนสสังหารแม่ของเธอทิ้งด้วยการ ใช้นกหวีด เป่าเรียกหมาเดเมเชียน ให้ กระแทกแม่ของนางเอกตกหน้าผาเสียชีวิต อันนี้คือ หลังจากเรื่องราวของผู้หญิงที่ตามฝันนะฮะพยายามจะใช้ชีวิตอย่างถูกคำนองคองธรรมก็มา เหมือนกับได้รับรู้ความจริงแล้วก็สติแตก ก็เลยกลายร่างจากเอสเตลล่าซึ่งเธอใช้ชื่อเอสเตลล่ามาตลอดทั้งชีวิตเนี่ย นำร่างตัวตนที่แท้จริงของเธอออกมาเป็นครูเอลล่านะครับ แล้วครูเอลล่าก็เริ่มการเดินทางในเส้นทางการล้างแค้นกับตัวบารอนเนสเริ่มมีการวัดรอยเท้าเริ่มมาเขย่าบัลลังก์เธอเป็นเจ้าแม่แฟชั่นใช่ไหมฉันก็ทำได้และฉันก็จะทำได้ดีกว่าด้วยอ่าในขณะที่อีกร่างหนึ่งของเธอ ร่างเอสเตล่าก็ยังเป็นมือขวาบารอนเนสอยู่อ่าก็ทำอย่างเงี้ยขัดกันไปเรื่อยๆนะ ผมคงไม่ขอ เล่า spoil จนถึงจุดจบของหนังนะว่า เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นนะแต่ผมคิดว่าก็คงจะเดาได้ไม่ยากกันแหละ เอ่อผมขอข้ามไปที่ประเด็น ผมรู้สึกยังไงกับหนังนี้แล้วกันนะ เริ่มจากส่วนที่ชอบก่อน ผมชอบเอาจริงๆอ่ะผมชอบสไตล์ของมันนะผมชอบสไตล์ของการ บางอย่างในหนัง mood บางอย่างในหนังที่ผมรู้สึกว่ามันเจ๋ง อย่างเช่นที่จับต้องได้ที่สุดเลยคือผมชอบซาวด์แทร็กของหนังเรื่องนี้มาก ดนตรีประกอบเพลงประกอบเนี่ยไม่รู้นะมันให้ความรู้สึก ลอนดอน บริติชอังกฤษมากๆคือดนตรีมันเท่แบบอังกฤษอ่าแล้วมันก็ ผมชอบสำเนียงที่ตัวละครใช้พูดแม้ว่า Emma Stone เนี่ยจะไม่ใช่นะรู้สึก Emma Stone ก็จะเป็นนักแสดงอเมริกันธรรมดานะก็ไม่ได้เป็นคนอังกฤษนะแต่ว่า ผมชอบ Emma Stone นั่นแหละคือมันเป็น เธอเป็นแม่เหล็กที่ทำให้ผมอะดูหนังเรื่องนี้ แล้วถามว่า สนุกขนาดนั้นไหม ผมว่ามันไม่ได้สนุกขนาดนั้นมันไม่ได้มีความ มีเหตุมีผล แบบ แบบโลกปัจจุบันนะเบสของหนังเรื่องนี้มันถูกสร้างมาจากการ์ตูน แต่การ์ตูนของดิสนีย์ก็อย่างที่เราทราบกันนะมันไม่ได้มีความรุนแรงมากมายนะแล้วก็ใครทำอะไรเนี่ยด้วยความที่มันเป็นโลกการ์ตูนเนี่ยมันเป็นแฟนตาซีเนี่ย เรารู้สึกว่าเออเออบางอย่างมันไม่สมเหตุสมผลได้แต่พอเราเห็นคนจริงๆแสดงปุ๊บแล้วแล้วอยู่ใน setting ที่เป็นโลกปัจจุบัน มันไม่เหมือนเราดูเอ่อ Beauty and the Beast หรือดูมู่หลานหรือว่าดู Maleficent ซึ่งเป็นโลกแฟนตาซีและเป็นโลกอดีตอะไรแบบนี้นะ อ่าอันนั้นอ่ะผมจะรู้สึกว่าโอเคผมยก เรียลิตี้ออกไปได้บ้างนิดหน่อยแต่พอเป็น Cruella ปุ๊บอ่ะ ผมรู้สึกว่าพล็อตมัน มันมีบางอย่างไม่สมเหตุสมผลทำไมคนเรามันถึงฆ่ากันกับเรื่องที่แบบ ฮะ ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็อาจอาจจะรู้สึกแบบว่าขัดใจนิดนึงแต่ Emma Stone แสดงแสดงดีนะครับตัวบารอนเนสก็แสดงดีนักแสดงส่วนใหญ่ในเรื่องนี้ก็แสดงดีทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าบทมัน ดูเบาไปหน่อย มันดู มันมันมัน dark นะมันดูไม่มีน้ำหนักมากพอที่คนเราจะ twist จากร่างดีๆเนี่ยกลายมาเป็นร่างผู้ร้ายได้แล้ว บุคลิกของผู้ร้ายมันเปลี่ยนแบบหน้ามือหลังมือมากๆเร็วมากๆจนผมดูแล้วเหมือนเขาพยายามจะปั้นให้ครูเอลล่าเนี่ยมีความ Harley Quinn มีความโจ๊กเกอร์แบบมีความแบบ ต่อต้านสังคม กบฏอะไรแบบเนี้ยเออผมรู้สึกว่าเขาพยายามจะไปแบบนั้นแต่ว่า ด้วยน้ำหนัก มันไม่ถึงเออมันก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าผมดูแล้วผมไม่ค่อยเชื่อตัวละครตัวนี้เท่าไหร่ แต่ถามว่าเอ่อโดยรวมหนังดูสนุกไหมก็พอใช้ได้ครับแล้ว และที่แปลกๆใจอย่างหนึ่งก็คือว่าอ่ามันหนังเวอร์ชันนี้อาจจะไม่ได้มีความน่ารักแบบการ์ตูนแล้วนะไม่ได้มีการพูดถึงดัมเมเชียนเยอะเท่าไหร่ ดัมเมเชียนกลายเป็นผู้ร้ายด้วยนะเรื่องนี้เพราะว่ามันมีตัวละครหมาตัวอื่นที่มาชดเชยแล้วแบบมีความน่ารักแทนอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ก็โอเค ว่ามันก็พอจะทำให้คุณยิ้มยิ้มมุมปากได้นะสำหรับน้องหมาแต่แปลกใจก็คือว่าเดี๋ยวนี้หมาก็เป็น ซี จี กันหมดแล้วนะ <laughs> ก็คือเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกกันหมดแล้วมันง่ายกว่ามั้งง่ายกว่าการเอาหมาจริงๆมาเข้าฉากมาแสดงแล้วแบบ ออกสีหน้าท่าทางอากับอาการกิริยาอะไรที่มันได้ตามสั่งอะหรือว่ามีความเป็นมนุษย์มากขึ้นอะไรแบบนี้เออ มันก็แปลกดีมันทำให้หวนคิดถึงวันก่อนๆเก่าๆสมัยผมเป็นเด็กที่ ที่ particle effect หรือว่าอะไรมันก็ต้องใช้ของจริงนะครับแบบหมาก็หมาจริงๆเด็กก็เด็กจริงๆเดี๋ยวนี้อะไรก็เป็น ซี จี ไปหมดอะไรแบบนี้เออแต่ก็นั่นแหละ โดยสรุปโดยรวม คุณภาพของหนังผมชอบ Emma Stone อยู่แล้วนะครับเขาเป็นดาราในฮอลลีวูดที่ผมหลงรักคนหนึ่งผู้หญิงอะไรไม่รู้น่ารักจริงๆมีทั้งความ เซ็กซี่ขี้เล่นโก๊ะอะไรอย่างเงี้ยไปเป็นได้หมดนะเหมือนผมเคยวิจารณ์เธอไปแล้วทีนึงในลาลาแลนด์ซึ่งก็เป็นบทที่น่ารักแล้วก็เข้ากับตัวเธอมากๆนะครับ พอมาเจอในหนังเรื่องนี้อีกก็โอเคน่ารักดีนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีประเด็นดราม่าหนักหนาหลากหลายแต่ว่า เธอก็ deliver บทที่เป็นเด็กสายเอสเตล่าก็น่ารักพอเป็นครูเอล่าก็ดูแบบเพี้ยนๆดีอะไรแบบนี้ อ่าฮะประมาณนี้ก็เอาเป็นว่า ถ้าสำหรับใครที่มีความผูกพัน กับดัมเมเชียนนะครับหรือว่าการ์ตูนเรื่องนี้หรือว่าแม้กระทั่งชอบดารานักแสดงนำในเรื่องซึ่งก็มีอยู่หลายคนเนี่ยบางคนก็อาจจะบทอ่อนไปหน่อยแต่ตัวหลัก ตัวพระเอกเอ้ยไม่ใช่ตัวนางเอกกับตัวผู้ร้ายหลักเนี่ยเด่นนะครับเด่นมากนะครับ ก็น่าจะ happy แล้วก็หนังก็ดูเพลินดีมีความสุขก็ได้มาตรฐานความ สนุก แบบดิสนีย์ละกันอืมแต่ว่าถ้าเรื่องความเด็ดขาดลำหักลำโค่นแบบว่า ดูแล้วมันถึงอะไรเงี้ยผมว่ามันยังไม่ถึงอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับครูเอลล่านะครับใครที่มีโอกาสได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วนะครับแล้วก็มีอารมณ์ความรู้สึกที่ได้จากหนังเรื่องนี้อย่างไรก็มาพูดคุยกันในส่วนของคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วก็ไปตอบทุกท่านครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ชวนคุยหนังมันๆ แบบตาดูหูฟังและบอกต่อ ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็น กับผม กู้ คูลเลอร์ลิส ใน Show Time podcast